สวัสดีค่ะ ผู้มีปัญญาทุกท่าน วันนี้ยายบุญก็จะมาใช้ภาษาสมมุตินะคะ เพื่อพูดคุยในเรื่องราวของธรรมะธรรมชาติในตัวเรานะคะ ทุกวันนี้ ภาษาธรรมะ ภาษาโลก ดูเหมือนจะใกล้ชิดกันยิ่งขึ้นนะคะ เพราะเมื่อก่อนนี่ ถ้าพูดถึงธรรมะ นิพพานความพ้นทุกข์ ดูเหมือนมันจะไกลตัวเรามากเลย ใช่ไหมคะ เป็นเรื่องที่โอ้โห ไกลตัวเรามากเลย แต่ทุกวันนี้การสื่อสาร รวดเร็วว่องไว การบอกเล่าเรื่องราวของธรรมะ ใกล้ตัวของเรายิ่งขึ้นนะคะ ตัวยายเองเมื่อก่อน ก็ไม่ได้ ใส่ใจ หรือว่า ไม่ได้จริงจังกับเรื่องนี้ แต่พอมีเหตุการณ์จำเป็น เหมือนบังคับ จะต้องเข้าใจธรรมะให้ได้ นะคะ เป็นเหมือนไฟบังคับนะคะ เมื่อจริงจัง ตั้งใจ ต่อเนื่อง ก็เกิดผลที่ตัวเองนะคะ ก็อยากจะมาเล่ามาบอกต่อ และมาลองพิสูจน์ด้วยกัน มาลองพิสูจน์ด้วยกัน มาสร้างครอบครัวแห่งความสุขร่วมกันนะคะ เมื่อยายเข้าใจธรรมะ ณ ขณะที่ตัวเองทำหน้าที่ นะ ปฏิบัติหน้าที่มีภาระ มีพันธะ มีพันธกิจมากมาย นะ แต่ณขณะที่ทำหน้าที่นั้น มัน ก็เหมือนปฏิบัติไปด้วย ปฏิบัติธรรมไปด้วยนะคะ ฟังเทศเอ่ย มีสติอยู่กับตัวเอง รู้ตัวเองนะ จะเดินไปนี่ก็ต้องตั้งสติว่าจะไม่เผลอ จะต้องรู้ตัวเองตลอดเดินไปโน่นไปนั่นไปนี่ นะคะ สังเกตตลอดในแต่ละย่างก้าวที่เดินไป เดินออกไปนี่จะนับเลยนะวันนี้ตัวเองเผลอไปกี่ครั้ง นับเลยนะคะว่าเผลอไปกี่ครั้ง 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง 5 ครั้ง ต่อเนื่อง นะคะ พอไม่ได้เดินไปข้างนอก ไม่ได้ติดต่อธุรกิจการงานตัวเองนะคะ ธุรกิจครอบครัวเล็กๆ แต่มันเป็นภารกิจที่เราจะต้องรับผิดชอบนะคะ ไม่ได้ยิ่งใหญ่โตอะไรมากมาย แต่มันเป็นภาระหน้าที่ที่เราจะต้องทำ นะ ก็ฝึกสติ มีสติตลอด เมื่อไม่ได้ออกไปข้างนอก ก็ฟังธรรมะ ฟังธรรมะ มีสติรู้เสียงเข้าที่หู นะคะ แล้วก็ผ่าน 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 มันจะ ดีอย่างหนึ่งคือยายตั้งเป้าหมายไว้ แล้ว ตั้งใจฟังธรรมะในสิ่งที่ตัวเองสงสัยนะคะ แต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะว่าจะมาตรงกับตัวเองเป๊ะๆมันก็เลยเหมือนเป็นการสร้างกุศโลบายให้ตัวเองเนี่ย ไม่มีอัตตาตัวตน ไม่ยึดว่า จะต้องเป็นใครพูด ไม่ยึดว่าจะต้องเป็นใครพูดมันฟังแล้วก็ผ่านแล้วก็ผ่านแล้วก็ผ่าน เพื่อกรอง เพื่อตรวจสอบ นะคะ ว่า จะมีข้อความที่เราสงสัยจากใคร ฟังแล้วก็ผ่านแล้วก็ผ่านผ่านผ่าน ฟังอาจารย์ท่านนี้ คลิปที่1 2 3 4 5 6 10 20ไม่มีก็ผ่านอาจารย์ท่านใหม่1 2 3ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ สุดท้าย ฟัง ฆราวาส บุคคลธรรมดาที่ท่านประกาศว่าท่านบรรลุธรรมแล้วประมาณนี้ เอะใจอ่ะ ไม่เคยได้ยินเป็นภาษาพื้นพื้น เข้าใจได้เราไม่ต้องแปล เข้าใจได้ง่ายแล้วเอะใจโอ้โหตื่นเต้น ในทุกคำนี่มัน ใช่หมดเลย ใช่ใช่ใช่แล้วก็ สว่าง ไม่เต็มคลิปเลยนะคะ ครึ่งคลิปนี่ก็โอ้โห สว่างโล่ง เข้าใจชัดเจน แล้วก็ มันก็มีอาการแปลกๆเกิดขึ้นกับตัวเองที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะคะ ที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ถ้าจะเปรียบเทียบว่า สิ่งที่เราอัดอั้น สิ่งที่เราเก็บสะสมสะสมสะสมจำไว้น่ะ เราจำไว้ จำประสบการณ์จำการดำรงชีวิตจำภาษาสมมุติ นะคะจำไว้ แล้วเราก็เกิดความสงสัย ใช่ไหมคะ พอตอนเราเข้าใจนี่ มันเททิ้งหมดเลย ความจำที่เราจำมานี่โอ้มันเททิ้งเหมือนท่อน้ำ ท่อน้ำทิ้งท่อน้ำเสียถัง ท่อใหญ่ๆขนาดใหญ่เนี่ยมันแตกแล้วมันก็กระจายพุ่งพุ่งพุ่งออกมาเลยนะคะ <laughs> ความคิดความจำมันพุ่งพุ่งออกมา โอ้โห พุ่งออกมาจนไม่สามารถต้านทานมันได้เลย นั่งพิงพิงพิงกำแพง พิงฝาบ้าน ดูมัน นะคะ จนเหนื่อยเพลีย อยู่กับอาการนั้น นะคะ2 วัน 3 วัน 4 วัน ต่อด้วยอาการเห็นโลก เห็นโลกทั้งโลกโอ้ย เห็นความโง่ของตัวเอง เห็นความโง่ของตัวเอง ที่หลงว่าตัวเองเก่งนะเมื่อก่อนนี่โอ้โห นะคะ เพราะฉะนั้น ความพ้นทุกข์มีจริง ความพ้นทุกข์มีจริงจึงอยากจะ มาบอกมาเชิญมาชวน นะคะ อะไรที่เราไม่สบายใจ นะคะทุกข์ใจ หาทางออกไม่ได้ ลองหัน มาสนใจจริงจังกับธรรมะ ธรรมะก็คือธรรมชาติของตัวเรานี่แหละ ให้ดูตัวเองมีสติอยู่กับตัวเอง รู้ตัวเองเพราะอะไร เพราะสิ่งที่เราสะสมไว้สะสมไว้จำไว้จนเกิดความทุกข์นั้นน่ะที่เราไปมองข้างนอก เราจะไปแก้ไขข้างนอกน่ะแท้จริงแล้ว มันเกิดอยู่ข้างในของเราเองทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ความรู้สึกไม่พอใจความรู้สึกเป็นทุกข์กังวลใจไม่สบายใจนี่แหละ นะคะ มันเกิดจากตัวเราทั้งหมด มันเกิดจากตัวเราทั้งหมดทั้งมวลเลยเพราะฉะนั้น ขอให้เราอยู่กับตัวเองดูรู้อยู่กับตัวเอง ประสบการณ์ของเราในฐานะที่เรานับถือศาสนาพุทธใช่ไหมคะเราก็มีประสบการณ์ในเรื่องของธรรมะมาพอสมควรว่ามีวิธีการอะไรบ้าง เยอะแยะเลยในเรื่องของภาษาสมมุติในเรื่องของวิธีการปฏิบัติ นะแต่มันจะมีข้อจำกัดสำหรับเรา ส่วนท่านที่สะดวกแบบไหนก็ตามสะดวกไม่ผิดไม่ถูกนะคะ ธรรมะนี่ ไม่มีชั้นต่ำชั้นสูงแบบนั้นแบบนี้ ขอให้เราได้เห็นตัวเอง ได้เห็นตัวเองนะคะ สิ่งที่เรารับฟังนั้นน่ะ มันไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นภาษาบาลีเท่านั้น มันจะต้องเป็นคนนั้นพูดคนนี้พูดเท่านั้นขอให้เราฟังแล้วรู้สึกเอะใจ รู้สึกว่าได้รู้สิ่งใหม่ๆเพิ่ม ได้รู้สิ่งใหม่ๆเพิ่ม ในการที่จะทำให้เรารู้ตัวเอง นะคะย้อนกลับมาดูตัวเอง เพราะความเคยชินในทางโลกนั้นเราจะดูข้างนอกดูข้างนอก แล้ว รู้ข้างนอกโดยการเอาประสบการณ์ของเรานี่ไปรู้ไปเรียก ไปพูดไปแสดงความคิดเห็นนะเราจะมองผ่านตัวเราทั้งหมด พูดง่ายๆก็คืออัตตา ตัวของเรา อ๋อเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบนั้น นั่นมันคือตัวเราทั้งหมดนะคะ การที่เราไปติตำหนิคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นมันเป็นความคิดของตัวเราทั้งหมดเลย ซึ่ง มันไม่ใช่ความจริง มันเป็นความคิดนะคะ มันเป็นความคิด ถ้าเราไม่รู้เมื่อไหร่ เราจะคิดทันที จริงๆแล้วความคิดนี่มีทั้งคิดเพื่อพูดคิดเพื่อทำ แต่ตัวคิดที่เกิดปัญหาก็คือ ไม่รู้แล้วคิดเอานี่ตัวนี้ นะคะ มันเป็นความจริงมันเป็นภาษา ธรรม ภาษาธรรมะ อวิชชาปัจจัยสังขารนี่ เอาใหม่ว่าเราไม่รู้เราก็เลยคิดเอา มาใช้กับ ชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ นะคะ มาใช้กับชีวิตของเรานี่แหละอย่างเช่น เราไม่รู้ว่าตอนนี้ลูกเราไปเที่ยวที่ไหน เราก็ห่วงเราก็คิดว่าโอ้อาจจะเกิดอันตรายอาจจะไปชกกันอาจจะไปต่อยกัน นี่ เมื่อคิดดังนั้นเราก็ไม่สบายใจทุกข์ใจห่วงใยนี่คือความทุกข์นะคะ นี่คือความทุกข์นี่คือธรรมะของเราที่เราจะต้องเรียนรู้มัน เมื่อเราพ้นทุกข์เมื่อเราเห็นความจริง นะคะ เมื่อเราเห็นความจริงเราเข้าใจ มันก็จะทำให้เราพ้นทุกข์ หมดความวิตกกังวล เมื่อพ้นทุกข์นั้นน่ะมันจะหมดความวิตกกังวลกับทุกๆเรื่องเราจะยอมรับความจริงได้ นะคะสิ่งที่เราเห็นนี่มันจะตรงกันเป๊ะเลย กับคำสอนของพระพุทธเจ้า ตรงเป๊ะเลยไม่ประเด็นใดก็ประเด็นหนึ่ง แม้ว่าเราจะไม่รู้คำสอนละเอียดละออหรือไม่รู้คำสอนมากมายเลย เอาแค่ว่าเริ่มจากจุดของเรานี่ ก็เพราะเราไม่รู้เราก็คิดเอา พอคิดเอามันก็เป็นทุกข์ พออยากจะพ้นทุกข์ก็มาอยู่กับตัวเองมามีสติรู้กับตัวรู้ตัวเองณขณะที่ตัวเองทำหน้าที่เราก็จะมีภารกิจสนใจอยู่กับภายนอกณขณะนั้นเราก็จะ อยู่เอาใจไว้ที่ตัวเองใส่ใจที่ความรู้สึกนึกคิดและการเคลื่อนไหวของตัวเราเองนะคะทีนี้เมื่อเราเห็นความจริงแล้วเนี่ย พอมาย้อนฟังมันก็ตรงกันแต่ในลักษณะของการเจอ มันอาจจะไม่ใช้ภาษาเดียวกันแต่มันก็ ตรงกันเข้าใจกันได้นะคะ เพราะนั้น แม้ว่าเราจะ ไม่ได้มีเวลา ไปปฏิบัติธรรมเหมือนเมื่อก่อนที่เราเคยคิดว่าธรรมะต้องอยู่ที่วัด นะคะธรรมะต้องไปปฏิบัติธรรมธรรมะต้องมีเวลาธรรมะต้องเสียเวลาธรรมะต้องปล่อยวางมันทำให้เรา ไม่ได้ประโยชน์ ไม่ได้ใช้ประโยชน์ ไม่ได้สร้างประโยชน์ให้จิตวิญญาณให้ชีวิตเรานั้น ปลดปล่อยชีวิตปลดปล่อยความทุกข์ ให้ได้รู้ความจริงในตัวเราเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ตัวยายก็มีครอบครัวของความสุขของความพ้นทุกข์ ซึ่ง ก็ได้ ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันหลายคนนะคะโอกาสต่อๆไป ถ้ามีโอกาสยายก็จะพูดคุยสนทนา กับคนที่กำลังจะเดินทาง ผู้พ้นแล้วก็มีผู้กำลังปฏิบัติก็มีผู้กำลังปฏิบัติก็ต้องระวังนะคะระวังดูแลใจ พยายามดูแลใจเอาใจ ที่กาย ที่ใจตัวเองนะคะ นี่คือผู้ที่กำลังปฏิบัติอยู่นะคะอาจจะมีเผลอไปข้างนอก เผลอคิดไปข้างนอกคิดถึงลูกคิดถึงหลานคิดถึงคนนั้นคิดถึงคนนี้ ก็ไม่เป็นไร ดีหมดมันจะทำให้เรารู้ว่าอ๋อ ใจนี่มันคิดออกไปแล้วก็ดึงมันกลับมามันคิดออกไปก็ดึงมันกลับมาประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ส่งกำลังใจให้ทุกท่าน ธรรมะคือชีวิตธรรมะคือธรรมชาติของเรา อยู่ใกล้เราอยู่กับตัวเราทุกคนพ้นได้ถ้าท่านมีความทุกข์นั่นแสดงว่าท่านพ้นทุกข์ได้ นะคะ ส่งกำลังใจถึงทุกๆคนนะคะวันนี้ยายบุญก็คงจะพูดเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ